โชคชะตาคือสิ่งที่กำหนดท่าน หรือว่าจะเป็นตัวของท่าน ที่เป็นผู้กำหนดโชคชะตาเอง ยินดีต้อนรับทุกท่าน เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา ข้าผู้ทรงธรรม ผู้ปกป้องและดูแลดินแดนแห่งนี้ ดินแดนแห่งชะตาชีวิต
นี่ ที่นี่ที่ไหนอะ เราเราพวกท่านเป็นใคร เราข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยพวกท่านพวกท่านปล่อยข้าออกไปนะ
หยุดกล่าววาจาสามหาวต่อหน้าท่านผู้ทรงธรรม จงทำความเคารพท่านซะ
ไม่ข้าไม่
เอาเถอะน่าจัสตินเบามือหน่อย จำเลยผู้นี้ยังไม่ได้รับการพิพากษาเลย ผิดถูกอย่างใดข้ายังไม่ได้ตัดสินเลย เอาล่ะ แจ้งให้จำเลยผู้นี้ทราบซะ
พะยะค่ะ ที่นี่คือดินแดนแห่งชะตาชีวิต เจ้ามาที่นี่เพื่อให้พิพากษาชีวิตของเจ้า เจ้ารู้หรือไม่
ไม่ ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น นี่ข้า นี่ข้าฝันไปใช่ไหม ไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ฝันจริงๆเลย
นี่ไม่ใช่ฝันหรอก นี่คือความจริง ความจริงนำท่านมาที่นี่ และความจริงจะบอกกับท่านเองว่าท่านควรจะไปที่ใด
ไม่ ไม่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น นี่พวกท่าน พวกท่านปล่อยข้านะ
เจ้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะชะตาชีวิตของเจ้าจะขึ้นอยู่กับท่านผู้ทรงธรรมเท่านั้น
เอาเถอะข้ามิว่าอันใดหรอก จำเลยที่มาที่นี่ทุกคนล้วนจดจำอะไรไม่ได้สักอย่าง เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว อัสรา
เพคะ การพิพากษากำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ต่อไปจะเป็นการเบิกโจทก์ผู้แรก จำเลยมีสิทธิ์คัดค้านในคำกล่าวของโจทก์ได้ทุกเมื่อ
เบิกตัวโจทก์ผู้แรก
อยู่ที่นี่พวกเจ้ากล่าวได้แต่เพียงความจริงเท่านั้น
ท่านผู้ทรงธรรม ข้าคือผู้ที่ถูกจำเลยผู้นี้กระทำ
ถูกกระทำเช่นไรงั้นหรือ
เธอ เธอคนนี้ที่แย่งสามีของข้าไป
จริงอย่างที่โจทก์กล่าวหรือไม่จำเลย
ไม่ข้าไม่
จริงอย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ ผู้ทรงธรรม สามีของข้ามีชู้ และชู้ผู้นั้นก็คือเธอ ข้าละแค้นใจยิ่งนัก
ข้าข้าไม่ได้แย่งสามีของใครไป ข้าไม่ได้แย่งใครไปทั้งนั้น
อยู่ที่นี่เจ้าพูดได้แต่เพียงความจริงเท่านั้น
ใช่ เขาจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ผู้ชายเขารักข้า เขามีใจให้กับข้า และข้าก็ไม่ใช่คนที่ผิด
แม้ว่าเธอจะรู้อยู่แล้วนะเหรอว่าเขามีภรรยาแล้ว แต่แกก็ยังเต็มใจที่จะอยู่ในฐานะชู้ ผู้ทรงธรรมเจ้าค่ะ มันไม่ยุติธรรมเลย มันผู้นี้รู้ทั้งรู้ แต่มันก็ยังทำร้ายข้า มันต้องได้รับโทษ
จำเลย เจ้ามีอะไรจะกล่าวหรือไม่
มีค่ะ มีแน่ แม้เธอกับเขาจะอยู่กันอย่างฉันสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ผู้ชายเขามีใจให้ฉัน ผู้ชายเขารักข้า เรารักกันมาก เราสัญญากันนะว่าวันหนึ่งเราจะแต่งงานกัน แต่เธอก็พาเขาไปจากฉัน ที่เขาแต่งงานกับเธอได้ก็เพราะว่าผลประโยชน์ของครอบครัวของเธอทั้งนั้น ไม่มีความรักเกี่ยวเลย ไม่มีใครกันแน่ที่แย่งคนรักของข้าไป ใครกันแน่ที่มาทีหลัง
ผู้ทรงธรรมเจ้าค่ะ ผู้ชายเป็นคนเต็มใจแต่งงานกับข้าเอง ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้อง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รักข้า แต่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างยินดีให้เราได้สมรส เพราะฉะนั้นเขาก็ควรเป็นของข้าอย่างชอบธรรมใช่หรือไม่
ถูกของเจ้า และเหตุใดจำเลย ถึงได้ไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น
ท่านคะ เขาคือคนรักของข้า แม้ว่าเธอจะผูกเขาด้วยข้อกฎหมายข้อไหนก็ตาม แต่เราผูกกันด้วยความรัก เราผูกกันด้วยหัวใจ
แกไม่ได้ เจ้าออกไปได้ พวกเจ้าสองคนคิดว่าอย่างไรกันบ้าง
พะยะค่ะ จำเลยได้กระทำความผิด ด้วยที่จำเลยรู้อยู่แล้วว่าชายหญิงคู่นั้นผูกกันด้วยข้อกฎหมาย แต่จำเลยก็เลือกที่จะแยกสามีของผู้อื่นมา สมควรได้รับโทษพะยะค่ะ
แต่ข้าเห็นว่าจำเลยหาได้มีความผิดไม่ เพราะความรักมันเกิดจากการปลงใจทั้งสองฝ่าย และทั้งสองคนก็รักกันด้วยใจบริสุทธิ์จริง ข้าจึงเห็นว่าจำเลยไม่ได้มีความผิดเลยเพคะ
น่าสินะ จะเป็นชะตาที่จะเป็นผู้กำหนดเธอ หรือว่าจะเป็นเธอ ที่จะเป็นผู้กำหนดโชคชะตากันแน่ เอาล่ะ ตอนนี้ข้ายังคิดและพิจารณาอะไรมากไม่ได้นัก ข้าคงต้องขอฟังความจากโจทก์คนต่อไป
เบิกตัวโจทก์ผู้ที่สอง
ท่านผู้ทรงธรรม ข้าคือผู้ที่ถูกผู้หญิงผู้นี้กระทำ ข้าละแค้นใจยิ่งนัก
ถูกกระทำเช่นไรกันหรือ
เราสองคนโตมาในหมู่บ้านเดียวกัน อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่โชคชะตานั้นก็ไม่ได้ทำให้ข้าเท่าเทียมกับเธอผู้นั้น ข้าเกิดมาเป็นคนตาบอดตั้งแต่จำความได้ แค่การใช้ชีวิตมันก็หนักหนาสาหัสแล้ว แต่เธอผู้นั้นยังมาซ้ำเติมโชคชะตาอันโหดร้ายของข้ากลั่นแกล้งข้าทำร้ายจิตใจของข้า แถมยังนำพวกพ้องมาทำร้ายข้าอีก ทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากเลยค่ะ
จริงอย่างที่โจทก์กล่าวหรือไม่จำเลย
ไม่ข้าไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้ตั้งใจได้อย่างไร ก็เห็นอยู่ สิ่งที่เจ้าทำมันได้สร้างบาดแผลไว้จริง
ข้า ข้ายอมรับกับสิ่งที่ข้าทำไป แต่เพราะตอนนั้นข้ายังเด็ก และข้าต้องการเป็นที่ยอมรับของพวกที่ยั่วยุข้า ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้นข้าเองต่างหากที่จะเป็นผู้ถูกกระทำท่านคะ ให้อภัยข้าเถอะนะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นข้ายังน้อย ยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเหรอวัยยังน้อยเหรอ อย่าพูดอย่างนั้นเลย ใครๆก็พูดได้ ใครๆก็อ้างได้ สิ่งที่แกทำมันเกิดจากสิ่งที่แกคิดเองทำเองทั้งนั้น อย่าเอาไปโทษใครเลย แก แกสมควรที่ได้ถูกลงโทษมากที่สุดแล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะ เจ้าออกไปได้ Justice Astra พวกเจ้าคิดว่าอย่างไรกันบ้าง
พะยะค่ะ จำเลยได้กระทำความผิด จำเลยกลั่นแกล้งทำร้ายจิตใจผู้อื่น จำเลยเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ด้วยการกลั่นแกล้งผู้อื่น สมควรรับโทษอย่างเลี่ยงมิได้พะยะค่ะ
ท่านผู้ทรงธรรม ตอนนั้นที่จำเลยทำไป หาใช่เจตนาที่แท้จริงไม่ ตอนนั้นจำเลยยังเด็ก เอ่อ เท่าไหร่นะจำเลย
เจ็ดปี เจ็ดปีค่ะท่าน
เจ็ดปี เจ็ดปีเองเหรอ ยังวัยเยาว์มากเลยนะ
เพคะ ยังวัยเยาว์ยิ่งนัก และยังถูกยุยงจากเพื่อนพ้อง ข้าจึงเห็นว่า ความผิดนี้ควรเป็นโมฆะเพคะ
นั่นสินะ เพราะในตอนนั้นวัยยังเยาว์มาก และไร้เดียงสามากนัก แต่ผู้ถูกกระทำนั้นมีอยู่จริง แล้วชะตาชีวิตของผู้ถูกกระทำล่ะจะเป็นเช่นไร เอาล่ะ ตอนนี้ข้ายังพิจารณามากมิได้นะ ข้าคงต้องขอฟังความจากพยานคนสุดท้าย
เบิกตัวพยาน
เฮเลส
พี่ พี่
ท่านผู้ทรงธรรมไม่เป็นไรนะคะ เธอผู้นี้คือน้องสาวของข้าเอง เธอไม่ทำอันตรายข้าหรอก
จัสติส ปล่อยนางซะ
พี่ น้องขอโทษ น้องขอโทษ น้องคิดถึงพี่ น้องคิดถึงพี่จริงๆน้องน้องไม่คิดเลยว่าวันนี้น้องจะได้เจอพี่
พยานเจ้าจงเล่ามา
เพคะ ข้าคือพี่สาวแท้ๆของเธอผู้นี้ เรารักกันมาก ข้ายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเธอผู้นี้ แต่ตั้งแต่เราเกิดมาชะตาชีวิตของเราไม่ได้ราบเรียบนัก เราเกิดมาในครอบครัวที่ลำบากยากจน พวกเราสองคนเคยมีทั้งพ่อและแม่ที่ครบหน้า แต่พ่อของพวกเราเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง ทั้งติดเหล้าติดการพนัน จนวันหนึ่ง เขาทำให้พวกเราต้องสูญเสียแม่ไปอย่างไม่หวนกลับ แต่พ่อก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดี นับวันพ่อยิ่งติดเหล้าติดการพนัน และยังทำร้ายร่างกายพวกเรา แต่พวกเราก็ยังทนมาโดยตลอด จนวันหนึ่ง
เกิดเหตุใดขึ้น
ข้า ข้านี่แหละที่ฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเอง
นั่นไม่ใช่ความตั้งใจของน้องเลย ที่น้องทำแบบนั้นเพราะพ่อของพวกเราต่างหากที่เข้ามาทำร้ายน้อง น้องก็แค่จะป้องกันตัวไม่ใช่หรือ
ใช่ ตอนแรก ตอนแรกน้องแค่จะป้องกันตัว แต่สุดท้าย น้องก็เป็นฝ่ายที่ผิดเอง น้องเป็นฝ่ายที่ผิดเองที่ฆ่าพ่อของตัวเอง
ที่น้องทำแบบนั้น เพราะชะตาชีวิตของพวกเราต่างหากที่ทำให้พวกเราต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ แต่พี่ก็เลือกที่จะให้น้องได้มีชีวิตที่ดีต่อไป
เจ้าเลือกอย่างไรงั้นหรือ
ข้าคือผู้ที่รับผิดแทนน้องสาวของข้า ข้าช่วยเหลือน้องสาวทุกอย่าง ด้วยการที่ข้าจัดฉากให้เป็นการฆาตกรรมโดยข้าเอง น้องสาวของข้าจึงพ้นผิด และเรื่องนี้จึงจบลงด้วยการที่พ่อถูกลูกสาวคนโตฆาตกรรมเพคะ
ความจริงแล้ว พี่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย พี่ไม่จำเป็นต้องโดนลงโทษ มันควรเป็นน้อง มันควรเป็นน้องเอง มันควรเป็นน้องที่โดนลงโทษไม่ควรเป็นพี่เลย
พวกเจ้าสองคนคิดว่าอย่างไรกันบ้าง
พะยะค่ะ จำเลยได้กระทำความผิดด้วยการฆ่าบุพการีที่เลี้ยงดูเธอมา และจำเลยก็ยอมรับความผิดนั้นทุกประการ จำเลยสมควรได้รับโทษขั้นสูงสุดพะยะค่ะ
แต่ทั้งหมดมันเป็นเพราะพ่อของเธอต่างหากและพี่สาวของเธอก็เต็มใจที่จะยอมรับผิดแทนเธอ ข้าจึงเห็นว่านางไม่ได้มีเจตนาเพคะ
แล้วถ้าหากรวมคำให้การทั้งหมด จำเลยผู้นี้สมควรได้รับโทษหรือไม่
ข้าเห็นว่าจำเลยผู้นี้สมควรได้รับโทษ ถึงแม้เธอจะทำลงไปด้วยเจตนาหรือไม่ แต่เธอเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง จำเลยสมควรได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำพะยะค่ะ
แต่ทั้งหมดมันเป็นเพราะโชคชะตาลิขิตไว้ต่างหาก
และโชคชะตาของผู้กระทำล่ะคนถูกกระทำแบบเธอเหรอ
ข้าว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฉันนี่นะจัสติส
จะไม่เกี่ยวกันได้ยังไงอาชาทำไมเจ้าถึงชอบขัดข้าตลอด
ข้าไม่ได้ขัดท่านนะมีท่านนั่นแหละ
เจ้านั่นแหละชอบขัดข้า
พวกเจ้าสองคนจะทะเลาะกันทำไมกัน เอาล่ะ ข้าได้คิด ตัดสินและพิจารณาเรียบร้อยแล้ว และคำตัดสินของข้าถือเป็นที่สิ้นสุด และผลการพิพากษานั่นก็คือ
ท่านคะ สำหรับท่านแล้ว ท่านจะเลือกอะไรกันคะ ระหว่างท่านเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวท่านเอง หรือว่าท่านจะให้ชะตาชีวิตเป็นผู้กำหนดชีวิตของท่าน สำหรับข้า ไม่ว่าข้าจะเลือกทางใด ข้าก็ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขอดีตอะไรที่ข้าเคยทำไปได้ ข้าทำได้แต่เพียงยอมรับความจริง และให้ความจริงนั้นทำหน้าที่ของมันต่อไป แต่ข้าเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ จะสามารถเลือกทางเลือกของตัวเองได้ ไม่ว่าท่านจะเลือกให้ตนเองเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต หรือว่าท่านจะเลือกให้ชะตาชีวิตเป็นผู้กำหนดชีวิตของท่าน ข้าก็ขอให้โชคชะตาเข้าข้างท่านนะคะ